สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo 9นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin Ethereum แล้วก็ Litecoin นะครับหรือ LTC นะครับ ก็ วัยรุ่นพุ่งแรงนะครับแต่วันนี้นะตัวเดียวเลยที่ ดูโดดเด่นนะครับ ซึ่ง มันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการอนุมัติ ETF นะครับ ก่อนชาวบ้านเขานะครับ ประมาณต้นเดือนตุลานะเดี๋ยวไปพาไปดูกันนะ ก็ สำหรับ ที่ผมเห็นล่าสุดนะ อันนี้เคยโพสต์ไว้ในกลุ่มนะในเพจด้วยนะครับ ก็จะเป็น วันที่นะ deadline นะที่กลตมันจะอนุมัตินะครับ ก็ Litecoin เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นตัวแรกนะครับที่ยื่นเข้ามานะครับ โดย Canary แล้วก็ Grayscale นะครับ แล้วก็อะไรไม่รู้ Coinchallenge นะครับ นะ ในวันที่1นะ เอ้ยไม่ใช่เดือน1นะครับ1มกราเดือนมกราวันที่16นะครับ แล้วถูกเลื่อนมา เกือบปีเลยนะครับ เลื่อนมาอีกทีนึงนะครับ มีโอกาส 95% เนี่ยที่จะ ผ่านนะครับที่จะผ่าน ก็วันที่2นะเดือนตุลานะครับนะก่อนชาวบ้านเขาอีกประมาณ2เดือนนะครับ Litecoin นะก็จะมีอยู่ ที่ยื่นมาไม่รู้กี่เจ้าแล้วนะตอนนี้ไม่รู้นะครับ ส่วนตัวที่2นะที่ต่อคิวหลังจากนั้นก็น่าจะเป็น10เดือน10นะครับก็จะเป็น Solana นะครับซึ่งหลายเจ้ามากนะครับที่ยื่นของนะซึ่งตอนนี้ Solana ก็ยังไม่ได้ไปไหนเหมือนกับ LTC นะครับ นะ ส่วน XRP ก็จะเป็นรายที่3นะต่อจากวันนั้นมาอีกสักประมาณสัปดาห์นึงนะครับ XRP ก็ถือว่าจัดจ้านเหมือนกันนะ 95% เหมือนกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น DOT นะครับ นะจริงๆ DOT กับ ADA ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะหลายตัวเหลือเกินนะ หลายตัวเหลือเกิน นะ ถ้าที่ดูก็ ตั้งแต่เดือน10จนถึงเดือน11นะครับ เดือน10ถึงเดือน11เนี่ยจะมี DOT ADA Polkadot แล้วก็ HBAR นะครับส่วนที่เหลือไม่รู้จักหรอกนะครับ 3-4 ตัวนี้จะมีโอกาสนะเพราะว่ามันสูงถึง 90% นะครับ สูงถึง 90% เลยนะแต่ตัวแรกเนี่ยที่มันมาก่อนชาวบ้านเขาน่าจะเป็น Litecoin ทำให้วันนี้ Litecoin มันดีดเพราะอะไรนะครับ1นะครับ วันนี้ไม่ใช่แค่ Litecoin Ethereum หรือเหรียญอื่นๆเนี่ยก็ฟื้นตัวกลับมานะครับเนื่องจาก นะเปอร์เซ็นต์การลดดอกเบี้ยในเดือนกันยานะตลาดให้โอกาสถึงเกือบ 100% ละ นะครับ ที่เฟดจะปรับลดดอกเบี้ยนะครับในเดือนกันยาเพราะฉะนั้นสิงหาก็จะเป็นเดือนที่ ส่วนใหญ่นะครับจะมีการเข้าเก็บของนะเท่าที่เราเห็นกันก็มีการเข้าเก็บของกันวันนี้ไปแล้ว นะครับเนาะราคาก็เลยพุ่งขึ้นนะแต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะไปเลยนะมันติดอะไรหรือเปล่านะครับอะไรหลายๆอย่างที่จะเป็นสัญญาณที่ว่ามีโอกาสไหมนะครับซึ่งตอนนี้ ความตึงเครียดระหว่างอเมริกากับรัสเซียเนี่ยนะครับเรื่องสงครามขีปนาวุธอะไรหลายๆอย่างนะครับมันพยายามเล่นข่าวนี้กันอยู่นะครับหนึ่งพยายามเล่นข่าวนี้เพราะว่า SPX เนี่ยนะครับหุ้นอเมริกาเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยทุบลงไปแต่วันนี้กลับมาที่เดิมนะ ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับเลยเล่นข่าวสำหรับมุมมองส่วนตัวผมนะ คือมันเอาไม่อยู่หรอกนะครับนะเล่นข่าวนี้เอาไม่อยู่นะตัวนี้ขึ้นแรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมาเจอข่าวลดดอกเบี้ยอีกเนี่ยผมว่า น่า จะดันทะลุกันขึ้นไปมากกว่านะครับมากกว่าไป panic เรื่องข่าวสงครามนะซึ่งมันค่อนข้างจะเวอร์เกินไปสำหรับมุมมองผมนะในเรื่องสงครามอเมริการัสเซียเนี่ย นะครับผมรู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินจินตนาการนะไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วนี้ นะแต่ดอกเบี้ยเนี่ยเกิดขึ้นเร็วนี้แน่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราย้อนกลับไปเนี่ย การลดดอกเบี้ยเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกันใน Ethereum แล้วกันเนาะการลดดอกเบี้ยเนี่ยเพราะว่ามันเคยลดครั้งหนึ่งเมื่อปี 2024 นะครับประมาณเดือนกันยายนกันเลยนะครับ เป้าหมายของ Bitcoin นะครับ นะจริงๆเราเล่นกันในฐาน 107812 นะครับ นะฐานนี้นะครับ rebound ที่ 0.375 Fibo นะครับก็คือ 111854 อยู่ในฐาน 118,593 นะครับจุดนี้พอ rebound แรงเนี่ยมองว่าเป็นการจบคลื่น4ได้หรือเปล่านะ3 4นะครับนะก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะจบคลื่นนะเพราะว่าตัวอื่นก็ดีดแรงนะครับนะมองมุมมองอย่างนี้นะทีนี้ ถ้ามันจบคลื่นนะครับเกิดแนวรับชัดเจนที่ 113200 มีการกลับมาปิดแท่งใหญ่ๆได้ 13202 นะครับ 113202 นะครับ ตอนนี้นะครับถ้ามันเป็นคลื่น4แสดงว่าไอเนี่ยคือ12นะครับ12แล้วก็เตรียม3 4 5ในคลื่นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น12เนี่ยมันลงมาทดสอบที่ 0.125 Fibo นะครับ113875 มีเลอะเทอะนิดนึงนะครับแต่โดยรวมก็ดีดจากตรงนี้นะครับ นะดีดจากตรงนี้เลยนะครับเราเห็นว่าแท่ง1ชั่วโมงเนี่ยสามารถเข้าขึ้นมาปิดได้นะครับเป้าหมายก็คือต้องทะลุนะ115200 ขึ้นไปซึ่งตอนนี้ยังไม่ทะลุนะถ้าไม่ทะลุเนี่ยจุดอ่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ทะลุ115200เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นการยังไม่จบคลื่น4 ซึ่งถ้าไม่จบขึ้น 4 มันอาจจะเป็น1 2นะครับ1 2 แล้วก็ 3 4 5 อาจจะเจอ new low อีกนิดนึงนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า new low อีกนิดนึงของมันเนี่ยอาจจะอยู่แถว 10,700 110,700 ประมาณนี้ นะครับ ถ้ามันไม่จบจริงนะ แต่ถ้ามันจบเนี่ยมันจะต้องตี 1 1 1 1 5 200 ขึ้นไปนะครับ มันจะต้องตี 115 200 ขึ้นไปนะครับ เพื่อเบรกขา B ขึ้นไปนะ มันยก A B C สูงขึ้นมานะครับ เป้าหมายเนี่ยนะ ซึ่งผมคาดการณ์ไว้ว่ามันมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปนะ คือความจริงเนี่ยBTC มันรออะไร ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ซึ่งดอกเบี้ยก็มีโอกาส 95% ในเดือนสิงหาแล้วนะเอ้ยเดือนกันยาแล้วนะ สิงหามันก็น่าจะดันกันขึ้นไปเหมือนมันรออะไรสักอย่าง นะ หรือเราอาจจะใจร้อนเกินไปรอดูอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันก็ทะลุหรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะ panic เพราะเราโดน low new low บ่อย อาจจะเจอ new low อีกรอบนึงอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราไม่ต้อง panic นะสำหรับมุมมองผม นะ มุมมองผมปล่อยให้มันลงมันอยากลงให้มันลงมานะครับนะเอาให้มันจบๆไปนะแต่ถ้าดูจากสภาพคล่องหรือภาพรวมต่างๆของเหรียญอื่นๆเนี่ย หลายๆตัวก็ยังไม่กล้าแบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ยังไม่กล้าใส่ นะครับยังไม่กล้า ดันมันขึ้นมา เอาง่ายๆถ้าเห็นมันทะลุ 115 200เนี่ยไอตัวอื่นนี่น่าจะขึ้นแรงไปแล้ว นะครับ แต่ตอนที่มันไม่ทะลุนี่เนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับ มันยังจอดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ารอให้มันชัดเจนนิดนึงนะครับ รอให้มันชัดเจนนิดนึง สำหรับ Bitcoin นะครับ ซึ่งภาพรวมในมุมมองของผมและทีมเทรดนะครับ ไม่มีใครเทรด Bitcoin เลยนะครับ นะเอาง่ายๆคือไม่มีใครเทรดมันเลยนะ ส่วนใหญ่จะไปตามในเรื่องของ Ethereum และเอาคอยมาก นะครับ ภาพรวมเนาะ นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าไม่ตามเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า มันขึ้นไม่เยอะหรอ มันขึ้นเยอะนะ จริงๆมันขึ้นเยอะ แต่ว่า เรื่อง สมมุติ ตำแหน่งเนี่ยนะครับ สมมุติเราได้ตำแหน่งไม่ได้เปรียบ นะ เวลาที่มันไหลเข้าเอาคอย BTC มันชอบออกข้างหรือบางครั้งมันอาจจะลงมาลึกกว่าฐานที่เราเข้า มักจะโดน SL นะครับ เหมือนกับว่า ย่อลงให้ชาวบ้านเขาสวนขึ้นนะครับ แล้วก็ออกข้างเนี่ย มันก็จะออกแนวนี้มันก็เลยไม่น่าเล่นหรือเปล่านะครับ ในมุมมองผมนะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมัน 1 2 จริงนะครับ แล้วทะลุ 1 1 1 1 5 200 จริงนะครับ ก็จะมีโอกาส เพราะณตอนนี้เนี่ย มันอยู่ 1 2 นะเพื่อขึ้นคลื่น3นะครับขึ้น 3 แล้วก็เป็นคลื่น 5 ด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้น 3 ใน 5 เนี่ยมันก็จะแรงนะครับ แล้วก็ภาพรวมต่างๆนะครับเนาะคลื่น3ใหญ่ก็ยังอยู่นี่เลยนะ3ใหญ่อยู่นี่ย่อ4อยู่นี่อยู่เลย มันยังไปอีกหลายขั้นตอนนะในมุมมองของผมนะ มันยังไม่จบรอบง่ายๆ สำหรับมุมมองผมนะ คิดว่ายังไม่จบรอบง่ายๆ นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคืนนี้ก็มีโอกาสเดี๋ยวดูตลาดเปิดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นะจะเป็นยังไงบ้าง โอเคเนาะ ก็สำหรับ Bitcoin นะครับไปที่ Ethereum บ้างนะครับ Ethereum อยู่ในกราฟไหนไม่รู้ว่าเมื่อกี้ทำ Ethereum นะครับ ก็คือการออกข้างของมันเนี่ย ใช้เวลาเป็นปีอยู่ในฐานเนี้ยปี2ปีนะครับ Ethereum เนี่ยนะครับ ภาพรวมนะตอนนี้เนี่ยอยู่ในคลื่น ลง3 3ลง4จบนะครับตอนนี้อยู่ในคลื่น IV เนี่ยคลื่น V นะครับ Super Cycle V เนี่ยหรือคลื่น5 5ใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับค่อนข้างจะแรงแหละนะครับในมุมมองที่ผมคาดการไว้นะครับผมคิดว่ามันแรงนะ คิดว่ามันแรงเนาะก็ สำหรับ มุมมองนะตอนนี้อย่างที่เมื่อกี้ที่ได้คุยไว้นะครับว่า ช่วงที่มันปรับลดดอกเบี้ยนะครับก็ประมาณ กันยาปีที่แล้วนะครับก็เป็นช่วงที่เลือกตั้งใช่ไหมก่อนเลือกตั้งนะครับก็ปรับลดดอกเบี้ยก็อยู่แถวๆนี้เลยนะครับ นะใช้เวลา ประมาณ100กว่าวันนะครับ100กว่าวันจาก 2,000 นะครับขึ้นมา 4,000 นะครับซึ่งเป็นการขึ้นประมาณ3เดือนเต็มนะครับ จังหวะนี้นะครับสามารถ ไต่ขึ้นมาในระดับ 100% นะครับจาก 2,000 ขึ้นมา 4,000 ในคลื่นที่3นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันไต่ขึ้น3มาแล้วช่วงหนึ่งแล้วย่อลงมาขึ้น4ก่อนขึ้นคลื่น5ขึ้น5ใน3ใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตอนนั้นนะครับ ดอกเบี้ยมานะทำชนะการเลือกตั้งนะครับ ราคาก็ขึ้นมาได้แค่นี้นะหลังจากนั้นพอทำชนะเลือกตั้งเสร็จนะครับไม่รู้สวรรค์เบี่ยงอะไรนะครับมาถึงก็ใส่ตลาดเละเลยนะครับตลาดย่อมาประมาณนี้นะทั้งสงครามภาษีนะ อะไรต่อมีอะไรเราก็น่าจะรู้กันนะตั้งแต่ต้นปี24ใช่ไหมเอาคอยเละกันหมดนะครับ นะก็เป็นการย่อขึ้น4นะครับนะพี่แกจะกดเอาของหรือเปล่านะครับเราก็ไม่รู้เนาะ ทีนี้นะครับ การลดดอกเบี้ยกลับมาอยู่ในคลื่น3เหมือนกันอีกเบ๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นคลื่น3เล็กนะครับที่กำลังย่อขึ้น4จบกำลังจะขึ้นคลื่น5ใช่ไหม นะประมาณนี้ นะครับแต่ว่า ขอบเขตของมันนะครับเราก็น่าจะนึกภาพออกนะเวลาการที่มีการปรับลดดอกเบี้ยในปลายปีนะครับในปลายปีที่ เหรียญทุกเหรียญเนี่ยมันโตขึ้นมาเกือบครบ4ปีแล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นเกือบปีสุดท้าย ในไตรมาส 3 4เนี่ย เวลาที่เฟดปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีเงินเนี่ยไหลเข้ามาที่เอาคอย นะครับแต่ทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับทำให้เอาคอยเนี่ยขึ้นแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะเป็นทรงขึ้น1 2แล้วก็3ใหญ่ตรงนี้นะครับ เนี่ย นะมันก็จะแรงมากนะครับสำหรับ Ethereum แค่ขึ้นไปตรงนี้ก็ผันผวนละนะแล้วขึ้นต่ออีกนะมันจะไม่ย่อให้เรารับของเลย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ภาพรวมของตอนนี้นะถ้าพูดถึงแนวต้าน ต้านสำคัญก็ยังเป็น 3,800 นะครับนะส่วน break new high แล้วกันเบรกเส้น uptrend แล้วกันเนี่ย ก็จะเป็น 3,000 เท่าไหร่ 3,970 นะครับนะลดลงมาเรื่อยๆนะจากเกือบ 4,000 นะเพราะว่าเส้น downtrend นะครับมันเอียงมานะครับแล้วราคามันออกข้าง ภาพรวมก็จะมีโอกาสทะลุนะถ้าเกิดเกิน 3,971 เนี่ยก็จะมีโอกาส break new high ขึ้นไปนะครับทีนี้เข้ามาดูในกราฟเล็กนะครับ กราฟเล็ก Ethereum นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคลื่น3เนี่ยนะครับ อันนี้อาจจะเป็น1 2นะครับแล้วก็1 2นะครับอันนี้อาจจะเป็น3นะครับ3แล้วก็ลง A ขึ้น B ลง C นะอันนี้เป็น A นะครับ B C นะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอเนี้ย1 2อะไรมันเป็น1 2หรือเปล่าอาจจะเป็น1 2ได้นะครับแล้ว3ก็ทะลุ new high ไปก็คิดว่าอย่างนั้นแหละนะครับ นะแต่ทีนี้พอวางฐาน Fibo มาเดี๋ยวขอขยายฐานนิดนึง นะครับ3803นะครับ คือลงมาเกือบ3328นะครับแต่มาไม่ถึงนะครับจอดแค่นี้นะครับ จอดแค่นี้3613นะครับ3233จอดที่3375นะครับก็เป็นเป้าที่ ผมลงในห้องเทรดนะ3375นะครับ จริงๆวันนั้นก็ เหมือนกับรถไฟไม่ยอมจอดนะครับ เนี่ย3375นะครับ ประมาณกี่โมงไม่รู้ประมาณ 7:40 นะครับ ที่ผมลง3375เนี่ย 7:40 นะครับ ไม่รู้ทันกันไหมนะครับแต่แป๊บเดียวมันพุ่งขึ้นมาเกือบ 4,000 เอ้ย 3,400 นะครับหลังจากนั้นก็พุ่งไม่หยุดเลย 3375 ก็ไปโน่นแล้วเนี่ย 3,700 แล้วเนี่ยนะครับ เสี้ยววินาทีของการตัดสินใจนะครับเนาะก็มันก็ตามนั้นเพราะว่าผมตื่นมาก็ 7:40 นะครับ ก็อยู่ใน oversold นะครับในภาพรวม4ชั่วโมง แล้วมันดีดกับตรงนี้มันยังไงต่อนะครับ ก็มันคือ ไม่หลุด 37.5% ก็โอเคละนะครับ ภาพรวมณตอนนี้นะครับหนีฐานนะครับที่พูดในคลิปเมื่อวานใช่ไหม3565นะครับเนี่ยหนีฐานไปแล้วหนึ่งตอนนี้เหลืออีกฐานหนึ่งนะครับที่มันจะต้องหนีนะครับ ถ้าไม่หลุด 3,565 ลงมานะ หรือไม่หลุด 3613 ลงมานะครับ เมื่อกี้ก็ 3613 นะ ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยผมก็ พยายามไล่ฐานแหละ 3613 ถามว่าห้องเทรดเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะ เป็นห้องที่ผมวิเคราะห์กราฟวางแผนนะ อย่าง นี้วันที่เท่าไหร่ 3618 ไม่ใช่ 3613 นะ นี่ วันนี้วันที่ 5 นะครับ ก็คือวันนี้3618 11โมงนะครับ เนี่ยเราก็จะไล่กันแถว 3618 นะครับ เนี่ยถ้าลงมาถึงนะครับ 3618 นะครับเนาะก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับ จะไล่กันเนี่ย EH ลอง 3660 นะครับ นะถ้าโดนก็ไปไล่ 3618 3618 วันที่ 5 ก็น่าอยู่วันนี้เนี่ยนะครับ นะครับ ลงลึกนะย่อได้นะครับ ถ้ารับมาแถว 3618 นะ ก็ดีดขึ้นอยู่นะครับ แต่จุดที่สำคัญนะตอนนี้นะครับ Ethereum ไม่ควรจะกลับมาหลุด 3613 แล้วก็มีโอกาสที่จะต้องรีบหนีฐาน เพราะว่าวันก่อนที่มันหนีฐานได้ก็คือมันไม่หลุด 3518 ใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ยแท่งแดงๆ แล้วก็มันกลับขึ้นมาแถว 3565 แล้วก็หนีฐานขึ้นไป นะครับ วันนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ยอมหลุด 3613 เป้าหมายก็คือพยายามหนี 3708 ถ้าหนีตรงนี้ได้ก็น่าจะทำจุดสูงสุดใหม่ นะครับ แล้วก็มีความพยายามที่จะ break new high ด้วย นะสำหรับ Ethereum นะครับ ก็จะประมาณ เดี๋ยวไปดูมุมมองของ Ethereum ตรงนี้ดีกว่า ตัวสุดท้ายผมจะวิเคราะห์ LTC นะครับ เดี๋ยวขอดู Ethereum นิดนึงนะ โอ้ my god นะครับ Ethereum 37 นะครับ นี่ นะครับ เหลือแค่ มุมมองของ future แล้วล่ะนะครับ spot นี่ไปรออยู่แถวโน่นแล้ว แถวโซน 3,900 นะครับ ที่โดนล้างต่อไปนะครับ นี่นะครับ 3,800 3,900 5,000 นะครับ นะสำหรับ Ethereum เนาะ BTC เป็นไงบ้างนะครับ นี่ BTC ขึ้นยากเพราะอะไรนะครับ โอ้หนาเติดเลยนะครับ 115,000 จนถึง 116,000 นะครับ หนามากนะครับ แต่อาจจะโดนกวาดเลยนะ แล้วเป้าหมายสำคัญก็คือไปกวาด 120,000 อีก เดี๋ยวก็รอลุ้นกันนะครับ สำหรับ Bitcoin นะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายนะ Litecoin อ่ะนะครับ มีการย่อลงมาเหมือนกันนะ จาก 128 โอ้ my god my god นะครับ ย่อมาประมาณ 124 นะครับนะลงมาประมาณ 4 จุดนะครับ ภาพรวมตรงนี้นะคือเมื่อวานวิเคราะห์ไว้เนี่ยอยู่แถวประมาณ 111 ใช่ไหม นะครับ วันนี้นี่ ไอ้แก๊ง 111 เนี่ยนะครับนะ ก็เป็นสุลต่านกันอยู่ในห้องเลยนะครับ แก๊ง 111 LTC นะ มีใครกดมาตามวิเคราะห์บ้างนะครับเนาะ ก็ LTC นะครับนี่ 111 นะครับโอ้โหนะ ชิวกันไปนะครับ ชิวกันไปเพราะได้ 111 นะครับ LTC โอ้คนเดิม มีหลายคนอยู่นะครับที่ผมเคลมไว้หน้าเพจ ขิงนะครับ พอมัน breakout trend ใหญ่ Litecoin เนี่ยนะครับแถมไม่พอมาเจอข่าว ETF เดือนตุลา นะครับ แล้วก็แถมไม่พอมาอยู่หน้ามุมมองของการ รับรู้การลดดอกเบี้ยเอาเข้าไปดินะครับ เป้าหมายสำคัญเนี่ยแนวต้านสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ 135 หนีฐานดินะครับ 135 ขึ้นไปชิดมุมมองของ 143 ตรงนี้น่าจะเป็นสภาพคล่องที่สูงที่สุดละ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้ประมาณ 2-3 ปีได้ละ ถ้าเกิดมันทะลุ 143 กับ 135 ขึ้นไปเนี่ย มันก็น่าจะบินไปแบบไม่มีอะไรละ นะสำหรับ Litecoin นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับถ้าถามว่าย่อไปทดสอบแนวรับไหนได้บ้างนะครับ นะ ผมเคยเจอนะทรงกราฟแนวนี้ กับ BCS นะครับ มันย่อไปแบบเกือบจะหลุดเทรนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็น LTC เนี่ย ถ้าย่อไปเกือบจะหลุดเทรนเนี่ย อาจจะไปได้ถึงนู่นอ่ะ 117 117 116 นะ สมมุติว่ามันย่อแล้วกันนะ 117 116 แล้วก็ดีดขึ้นไปเหมือนกับ BCS นะครับ นะ แต่ว่าถ้าแนวรับตรงนี้มาไม่ถึงเนี่ย อาจจะย่อได้แค่ประมาณ 120 เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นักลงทุนน่าจะถือลุ้นนะ เพราะว่าตัวนี้ มันมีข่าวดีกว่าชาวบ้านเขานะครับ อาจจะเป็นมุมมองนั้นก็ได้ เผลอๆอาจจะมาไม่ถึง 120 นะครับ กึ่งๆของฟิโบระหว่าง 120 กับ 128 ก็ประมาณ 124 ครึ่งหนึ่ง ก็คือตอนนี้ที่มันย่อลงมา พอมันย่อมาตรงนี้เราก็ไปเช็คดูว่าเอาจริงหรือเปล่าวะครึ่งหนึ่งของ128กับ120โอเคมันก็ชัดเจนอยู่124เกิดแรงซื้อแต่ไม่รู้ซื้อจริงหรือเปล่านะก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ สำหรับภาพรวมเนาะ นะครับ ก็สำหรับวิเคราะห์ในวันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้ นะครับส่วนตัวอื่นก็ ยังต้องลุ้นกัน เหนื่อยอยู่นะครับยังต้องลุ้นกันเหนื่อยอยู่นะครับ ภาพรวมต่างๆนะก่อนจะไปมันต้องมีเหงื่อตกกันบ้างแหละนะครับเอา altcoin season เนี่ยนะครับมันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมี แผนการมี mindset ในการเทรดนะครับแล้วก็ ภาพรวมต่างๆเนาะนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ